ขวดมานด้วยนึงกวดมันเนาะปลาสีไทยภาพสื่ออทิตย์แล้วเนี่ยบอกเคยเห็นตัวหนึ่งเนาะในอีกตัวหนึ่งสั สบายดีทุกคนนอนดีต้อนรับเข่าสู่ซองอาค่าน้อยทุกคนกลับมาอีกแล้วกับบรรยากาศยามขำขำมืดมืดแบบนี้ทุกคนต้องบอกเลยว่ามือนี้บบมีตากล้องเ้อตากล้องมาบ่ได้เพราะว่าคาเฮียนเนาะเฮามานอนป่าก็เลยว่าต้องได้มาคนเดียวไทยเองแบบนี้แหละคือมือนี้เฮาซีมามาลกป่าแล้วก็แวะซิจับปูจับปลาไปน้ำเลยทุกคนเผื่อว่าเอาไปกินอยู่บ้านเนาะเขาซีมานอนขึ้นเดียวมาคนเดียว แต่ก็อนอนขึ้นเดียวอีกนี่หลายคนที่สงสัยว่าเป็นยังต้องมักไปนอนปลามักไปปลาตลอดเนาะคือค่อยมักเรื่องธรรมชาติเรื่องความอุดมสมบูรณ์แต่ก็มีความหวังลึกๆว่าอยากเห็นพวกสัตว์แปลกๆเล้อยากเห็นมีอย่างสิ้นที่แปลกๆอยู่ในภพอยู่ในปลาอยู่ในธรรมชาติแบบนี้เนาะคือเมื่อก่อนก็เคยได้ยินแต่ผู้เท่าผู้แก่เล่าให้กันฟังมาว่าเออมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนั้น่ะนะ แต่ว่าโมแมนกันมาลบลูโมแมนกันมาเป็นอย่างเดีวยวเนาะแต่ว่าเฮามาดีแบบมาเอออยากหูอยากเห็นะนะทุกคนในทั้งที่ดีแล้วทุกคนเด้อโอเคติดต่ำเงี้ยเงีไปทุกคนอันนี้ครับขำแสนนอนท่านบุมบค๊ำแสนอน,น,น,ออแสนอนท่านมื่อยืดซ้อสน,น้นอยู่ฮ้านอนทุกคนแล้วมืออึนตอนซ้อจึงกลับเดี๋ยวว่าฮาดีลองตามห้วยตามพาไปแบบนี้แหละโอเคลำบากทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นหน้านะ จะเห็นได้ธรรมชาติแบบนี้แหละพูกมีตะก้อนนี่คือธรรมชาตย้ำกลางคืน,นทุกคนเดอ้อตอนนี้เขาเดินไปตามใส่น้ำเพราะว่าเขาสิจับปูจับป่าไปน้ำเนาะนหลยคนถามเนาะว่า เวลาเข้าปลาโตใส่ตัวแกลกตลัวใดนั่งขึ้นตัวนี้เนาะเห็นบ่มันจะห่งมันเป็นดอกไปไง่ายๆเห็นมดอ่เห็นโตโตมันยังก็เห็นมดเนาะมดสงย่านเอ <c oughs> าจะเลาะไปตามสาน้ำแบบนี้น <c oughs> ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุดจนน้ำเนาะแล้วก็กลับมารู้สึกว่ามเมื่อย์บอลเด็กก็จะพักพอนบอลนั่นเลยทุกคน แล้วแต่อารมณ์ ติดตามไปเรื่อยๆทุกคนบรรยากาศยามกลางคืนจะสงบแบบนี้แหละจะได้ยินเสียงจะพวกเสียงกบเสียงเคียดเสียงจักจัน่นจึงหลีดมียังเท่อยู่ในปลาผู้ใดเป็นโรคซึมเศร้าบอลเนาะนะแนะนำให้เดินปลาคนเดียวเลยทุกคนเ้ยดีเลยแหละ มาเห็นอีกตัวหนึ่งแล้วเนาะน่าจะเป็นคนละสนิดเดียวกับตัวที้เอามาเห็นหรือว่าสนิดเดียวกับขุมพุชักโอเคโอเคเฮาซิโบรบกวดมันเนาะ ปัาสิไทยภาพซื้อโอเคอยู่พี่อีกตัวนึงนั่นาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวน้อย ตัวน้อยๆเนาะนี่นี่คือความงดงามของธรรมชาติพวกนกพวกนูนี่แหละคือสิ่งที่ประดับให้ธรรมชาติมีเสน่ห์ลายขึ้นเนาะเมื่อมันห้องสูงเสียงห้องกล้องกลางวานไปทั่วปลานี่ตัวน้อยตัวนี้นะ นี่คือผีเสื้อกลางคืนอีกสนิดหนึ่งเนาะสีสันสวยงามโอ้ตัวใหญ่โอ้ยมันออกมันจะออกหากินย่ำกลางคืนเป็นีไ่ไหตัวนี้เนาะเห็นปูเห็นปูกำลังกินใบไม้ นี่ปูตัวนี้ปูหินเนาะค่อนข้างแซบมีไขมันหลายเลยทุกคนเด้อมันมันไ้เนาะอ ใหญ่ใหญ่โอเคเราจะหาไปเรื่อยๆเอาไปเอาไปเป็นอาหารกลับบ้านมกเสนอส้มโออามาเพิ่มมักแห้งอันนี้จะเป็นต้นไม้ที่มันล้มไปล้มตายนานแล้วนะทุกคนเนะาะบอลเนี่ยจะว่ามันตายโดยธรรมชาติว่าสีมือของมนุษย์เบิงจะสนั่นแล้วนะ่าจะเป็นสีมือของมนุษย์เด้อทุกคนเด้อนี่น่าจะเป็นเขาเลยไหมเนาะคนขังใหญ่แหง้งอโล ก็สีมันที่เติบโตซ้ำนี่เนาะต้องใช้เวลาหลายห้อยปีโอเคเขาเดินไปเรื่อยๆพี่น้องเลยอยู่ที่ตัวหนึง่งอยู่หุ่นตัวหนึง่งตัวใหญ่ขึ้นเด้อแต่ว่าเบิรงจะกล้องค่อนข้างน้อย่อกันเอ้ยุเขาหายนีอยู่ทีละ ตัวนี้ค่อนข้างน้อยเนาะปลาให้มันใหญ่ก่อนเออขนาดนี้อยว่าอกินดนะกับว่าเอาปลาให้มันออกแม่แผกลูกแล้วค่อยเอามาเอาทีเดียว บนในใจว่ามันเป็นนกไปอย่างทุกคนค่อนข้างงามเนาะนี่เมื่อกี้เขาย่างมาแล้วก็มันนอนอยู่ตามทางนะรลยวว่าบินลบกวนมานหน่อยนึงโอ้

นกเข้าเมียวตัวนี้นกเข้าเมียวนี่กำลังจ้องเบิ้งเขาอยู่อโอ้สวยงามอาทิตย์แล้วเนี่ยก็เคยเห็นตัวหนึ่งเนาะนี่อีกตัวหนึ่งโอ้สวยงาม มันไปจับอยู่ต้นนั้นอีก,กมันสวยงามเห็นบะเพ่อนพื่อนเพืนะ่อนเนาะมันสิขีดบักห้านี่คือตามมันวะโอ้ตาแดงเป็นยังต้องตามกูมาตลอดมันสิขิดไปจังสิแหละโอ้ บินไปเรียบร้อย okay. ทุกคนตอนนี้เขาก็ออกมาสถานที่เขาซีพักพรนลยนะคืนนี้เขาซีข้างคืนอยู่นี่ทุกคนตอนนี้ประมาณหนึ่งโมงหรือว่าตีหนึ่งแล้วนะทุกคนเนาะนี่อุปรกรณ์เครื่องของเขากาพ่อได้ปูอยู่มือนี้ไ้ปูโอ้ย แป๊บนึงเด้อเชี่ยเบิ่งเดอ้เเนเดอนี่มันสิออกมาได้อยู่ได้อยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย,อย,อยมันออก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 แป๊บน,นึงได้อยู่ได้อยู่พอได้กินนี่โอเคโอเคคือที่จริงถ้าเฮาสิมาใต้ปูละลานี่บ่วยจำเป็นตน้องมานอนแต่ว่าเวลา ตอนดึกๆเนาะคอยมักบรรยากาศไปว่าเออโซงเบิ่งสัดโซงเบิ่องอันยังตามพวกสั์ที่ออกหากินย้มกลางคืนนะนะทุกคนก็เลยว่าเออสีนอนนี่พี่เอาซีเอาเป้เนาะพุกไว้นี่แล้วก็สีนอนนี่พี่เลยทุกคนโอ้ํำลังหิวนอนเหงานอนแล้วทุกคนเดินทางยางต่มผู้ต่มปลาในมดคืนนะทุกคนโอ้หนามันหมดโอเคโอเคเอาซีพุกเป้ไว้จุดนี้แล้วก็เอาก็ซีนอน่พี่เลย มื้อนตอนเศร้าประมาณ8ปดเก้าโมงหลังจากกินข้าวอิ่มเหมือนจึงกับนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็กลางพิธีเรียบร้อยแล้วทุกคนขอามีอันนี้ยังเกาะเป้ข,ของเขามันจะมีมุ่งอยู่ในตัวของมันพร้อมเลยเนะาะก่อนนี้ว่าฝนตกสิก็เขาพะเอาพายงมาพกอีกทีหนึ่งถ้าบ่ตกก็บ่เป็นยังนะ okay. โอเคโอ้ตอนนี้ได้ยินเสียงพวกอันนูวายม่นยังเรียกว่าตัว,ต,วตัวบางตัว เขาเอามากะรอกบินนั่นนะก็กำลังกินอยู่มักไหมได้ยินเสียงมักไหมตกเนาะนี่แหละบรรยากาศยามันยูฟูยูปลาก็ค่อยมักอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มักบรรยากาศตอนเล็กๆแบบนี้เน,ะน,เน,นาะได้ยินเสียงบนแน่ใจว่ามันเป็นตัวเป็นอย่างเต๋อได้ยินเสียงผลไม้ปลาตกมาโอเคมักบรรยากาศแบบนี้ทุกคนเงียบ,ยบ เด็กแล้วตอนนี้เขาประมาณนอนประมาณสองสามสิบโมงกวเดี๋ยวประมาณตอนสี่โมงเร้าหรือเปล่าฮะประมาณสี่โมงหรือว่าห้าโมงเส้าเนาะเอาตื่นได้เขาเส้าซิออกไปตามไทุบไทเป็นอย่างอีกเนาะโอเคจะเป็นแบบอาคลิปบ้านๆเนากันใส่ซีอยู่ในป่ากว่ประมาณเนี่ยแต่คนมาคนเดียวคือหลายคนถามมามาคนเดียวโบยาบ่านบอเนาะ คือมันบู้ซึกย่านอะนะคูซึกว่าเวลาเข้าปลาเวลาอยู่ผู้อยู่ปลาแบบนี้มีความปลอดภัยหลายกว่าอยู่ในสังคมแบบคือทุกมือนเนาะโอเคเอาชินอนกัน้ะทุกคนถ้าใครมักคลิปแบบ้านๆอย่าลืมเนะาะกไดไลค์กดติดตามซองอาคาน้อยไว้เนาะแล้วก็ F4 ท่าใดเข้ามาใหม่เนะาะทาท่านด้กดติดตามกดตกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันโปเบิ้งกับ่เป็นยังเนาะกดทิมไว้โอเค ข้าซิ้นนอนกันแล้วโอเคสำหรับไฟหั้นเอาบุปิดเด้อทุกคนขั้นผู้ใดนะยักปิดกับปิดเด้อคือคอยมันไฟอันหลายแล้วบุปิดเนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าทุกคนจะนอนแล้ว